นี่คือรปภที่มีความสามารถมากที่สุดที่เราเคยพบมา เขาทำงานเป็นรปภในบริษัทของภรรยาที่ร่ำรวยมากอย่างกระทันหัน เขาเป็นคนถ่อมตัวมากกับทุกคน เขาไม่เคยบอกว่าภรรยาของเขาเป็นเจ้าของบริษัทนี้ ไม่พอใจกับงานที่ฉันจัดให้คุณเหรอ งั้นก็กลับบ้านไปนอนแล้วกัน พอพอ ผมพอใจมาก คุณเห็นผมแต่งตัวแบบนี้ เหมาะกับผมจริงๆ ฉันต้องการไล่คุณออกไปให้ไกลๆ ไปกันเถอะชื่อของเขาคือหลิวชิงเขาเป็นชนชั้นสูงในกองกำลังพิเศษ ชื่อเล่นของเขาคือไลออน ตราบใดที่เป็นคนที่เขาต้องการปกป้องแมลงวัน ก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้ เพราะการแต่งงานเปลี่ยนโชคชะตาของเขา เปิดไฟ ไปกันเถอะ แพงเกียวเยอะเอาเยอะ อิบิวอิบิวฉันดีใจมากที่ทุกคนมางานแต่งงานของฉันวันนี้ ฉันขอดื่มให้หมดก่อน บริษัทมีประชุม ฉันกำลังออกไปแล้ว เขาไม่ต้องการแต่งงานกับลู ชิง หลังจากทำพิธีแต่งงานแล้ว เขาไม่ต้องการที่จะอ้อยอิงแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าสาวชื่อแวน ทิน มีฐานะเป็น ซี อี โอ ที่ร่ำรวยและหรูหรา เพราะพ่อของเขาเกษียณอายุราชการแล้ว เขาเลยต้องดูแลธุรกิจของบริษัท และพนักงานเก่าในบริษัทไม่ยอมรับ พวกเขารู้สึกว่าเขายังเด็กเกินไปที่จะมีความสามารถในการดำเนินงานบริษัท แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นยังไม่หยุดตก ห้องปฏิบัติการของบริษัทระเบิดอีกครั้ง ทำให้บริษัทขาดทุน สองร้อย ล้าน พ่อรู้สึกว่าแวนทินควรแต่งงานเท่านั้น จึงไม่ทำให้คนภายนอกสงสัย นั่นคือเหตุผลที่ท่านเลือกลูกเขย ลิวชิง ซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนท่านเอง แวนทินมีเพื่อนสนิทเพียงหนึ่งคนเท่านั้น เขาไม่มีเพื่อนต่างเพศเลยสักคน ไม่มีอะไรให้เลือกเลย เขาเลยต้องยอมแต่งงานครั้งนี้ แต่แวนทินเห็นว่านี่เป็นธุรกรรมเท่านั้น เมื่อบริษัทมั่นคงเขาจะหย่าลิวชิง แม้ลิวชิงจะกลับบ้านคนใช้ก็ไม่สนใจเขาเลย และผูกมัดเขาด้วยกฎเกณฑ์มากมาย ดังนั้นคุณต้องเงียบจริงๆจนถึงกลางคืน ตราบใดที่เจ้านายของคุณอยู่ที่บ้านเราจะไม่ออกไปข้างนอก คุณควรให้ความสนใจด้วย ความเงียบคืออะไร การปิดเสียงแบบสมบูรณ์ห้ามเสียงทั้งหมดไม่เกิน ยี่สิบ เดซิเบล ยี่สิบ เดซิเบลมีค่าเท่าไหร่ ถูกใจ ยี่สิบ เดซิเบล เจ้านายไม่ชอบบ้านสกปรก คุณทำให้ห้องนั่งเล่นสกปรกช่วงกลางวัน พวกเราสามารถทำความสะอาดได้ แต่เวลาเรากลับบ้านแล้ว ตอนกลางคืน คุณต้องทำความสะอาดเอง อย่าให้เจ้านายเห็น ทำงานหนึ่งวันสองครั้ง สุดสัปดาห์หนึ่งวันสามครั้ง ถ้าไปแล้วต้องบอกฉันก่อน ต้องเตรียมจำนวนเงินที่แน่นอน เจ้านายเกลียดการสูบเปล่ามาก ยังมีอีกกฎนะมากมาย เดี๋ยวก่อน ผมเป็นสามีของเธอ ผมไม่สามารถพบภรรยาของผมได้หรือไม่ คุณแต่งงานกับเจ้านายจริงๆหรือ แน่นอน ไม่สามารถเลยเหรอ หากคุณมีสัมภาระอื่นๆ ที่จะจัดส่งโปรดแจ้งให้เราทราบด้วยค่ะ ฉันจะช่วยจัดการค่ะ ไม่จำเป็นครับ ผมมีของแค่นิดเดียวเอง ดีเดินทางสะดวก เมื่อหลิวชิงได้ยินเช่นนั้น เขาก็แปลกใจเช่นกัน แต่เพื่อเห็นแก่แวนทินเขาทำได้แค่อดทน ที่จริงแล้วเขากับแวนทินเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ทั้งสองรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ฉันชื่อมิวแวนทิน คุณชื่ออะไร ผมชื่อลูชิงแต่เมื่อแวนทินยังเด็กเขาประสบอุบัติเหตุ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาความใจเสื่อม ดังนั้นเขาจึงจำไม่ได้ว่าลูชิงคือใครเลย ในเวลากลางคืนลูชิงรู้สึกแปลกใหม่กับชีวิตที่นี่ ขณะกินข้าวลูชิงมองไปที่วิธีการกินของแวน ทินนี่คือวิธีที่แมวกินข้าวน้อยๆแบบนี้จะพอกินคนเดียวได้ยังไงพนักงานเสิร์ฟบอกว่าเป็นแค่การเตรียมตัวสำหรับเจ้านายไม่มีส่วนของเขาเลยคืนแต่งงานผู้ชายเกาะกระโปรงของเธอและซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่มแต่ปฏิกิริยาของภรรยาเป็นแบบนี้คุณทำอะไรออกไปผมถอดเสื้อผ้าแล้วถ้าเธอยังข่มขืนผมอย่าโทษผมที่ใช้สิทธิ์ของสามีนะ ล้อเล่นนะคุณเก่งจริงเช่นนั้นลูชิงถูกภรรยาของเขาไล่ออกวันรุ่งขึ้นลูชิงถูกภรรยาจัดให้มาทำงานที่บริษัทเขาคิดว่ามันจะขึ้นนออยู่กับความสัมพันธ์ที่เขามีกับภรรยาของเขาเขาจะได้ตำแหน่งผู้กำกับตัวน้อยมานั่งเล่นใครจะคิดว่าเขาจะถูกส่งไปที่โรงจอดรถไม่ใช่ตำแหน่งกัปตันทีมพอแต่ลูชิงไม่บ่นเกี่ยวกับงานนี้เลยเขาคิดด้วยความสามารถเขาจะได้เลื่อนตำแหน่งเร็วๆนี้เมื่อเขาเห็นภรรยาของเขาเขาก็ทักทายเธอด้วยรอยยิ้มทันทีที่จริงแล้วภรรยาของเขาไม่อยากให้ลูชิงอยู่ในบริษัทเลยเพราะพวกเขาเป็นสามีภรรยากันในนามเท่านั้นเมื่อบริษัทมั่นคงพวกเขาจะหย่าร้างกันลูชิงดูมีความสุขมากอีกครั้งปรากฏว่าทุกอย่างจัดโดยพ่อของแวนทิน เองท่านต้องการให้ลูชิงติดตามแวนทินเพื่อปกป้องเขาไม่พอใจกับงานที่ฉันจัดให้คุณเหรอถ้างั้นก็กลับบ้านและเข้านอนแล้วกันพอพอพอใจมากครับดูชุดนี้เหมาะกับฉันจริงๆแต่แวนทินไม่สนใจอะไรเลยจงใจทำให้เรื่องยากสำหรับลูชิง เท่านั้นทำไมคุณถึงใช้มือถือในที่ทำงานฉันเห็นว่าคุณอาจไม่ต้องการทำงานอีกต่อไปจอดรถเลย เมื่อแวนทินมาถึงที่ทำงานเขาเห็นว่าทั้งห้องเต็มไปด้วยของขวัญกลายเป็นของขวัญแต่งงานทั้งหมดจากหุ้นส่วนบริษัทของเขาแต่ไม่มีใครรู้ว่าลูชิงคือสามีของ ซี อี โอ ในตอนนี้แวนทินรู้ว่ามีผู้ร่วมงานเข้ามาที่บริษัทแต่ที่จอดรถใต้ดินถูกปิดกั้นแวนทินรีบไปที่โรงจอดรถพรฉากตรงหน้าก็โกรธคุณบ้าหรือเปล่าฉันบอกให้คุณจอดรถคุณจอดรถที่ไหนที่นี่ฉัน ก่อนหน้านี้คุณบอกฉันว่าห้ามเข้าไปที่บริเวณส่วนตัวของคุณผมคิดว่าพื้นที่ในรถเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณด้วยผมเลยไม่กล้าเข้าไปคุณล้อเล่นใช่ไหม กุญแจรถ แวนที่ยังสงสัยว่าหลูชิงต้องมีเจตนาอื่นที่จะแต่งงานกับเธอดังนั้นเขาจึงขอให้เพื่อนสนิทไปสอบสวนหลู ชิงประวัติการทำงานไม่ดีประเด็นของเรื่องนี้คืออะไรดูที่นี่สิ ทำงานเป็นยามที่โรงแรมเจมิสเพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็เลยถูกไล่ออกในปี สองพันสี่ ที่มหาวิทยาลัยอูดินเนื่องจากการพบปะและการต่อสู้เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้วหลังจากนั้นล่ะยังไม่เสร็จเพื่อนของเขาได้รับการแจ้งเตือนโดโจของเขาถูกทำลายโดยกลุ่มอันธพาลเขาเลยต้องออกไปทันทีแวนที่เป็นห่วงเพื่อนของเขามากเขาเลยเอากระเป๋าเงินมาที่โรงฝึกของเพื่อนเพิ่งไปถึงที่จอดรถลูชิงก็พบ คุณทำอะไรหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์แล้วลูชิงได้ริเริ่มที่จะขอให้ติดตามเขาไม่นานพวกเขาก็มาถึงโรงฝึกแต่หลิวชิงจงใจล็อกแวนทินไว้ในรถเขาไม่ต้องการให้แวนทินลงจากรถแล้วเขาก็อธิบายให้ผมเวลาสิบนาทีถ้าผมไม่จัดการได้พวกนี้จากนั้นคุณก็ใช้เงินตีพวกเขาจนตายผมต้องไปแล้วไม่ต้องกังวลลูชิงบอกแวนทินให้รอเขาเป็นเวลาสิบ นาทีไปโดโจคนเดียว เขาไม่ได้เข้ามาทันทีแต่ไปที่มุมหนึ่งเพื่อสังเกตสถานการณ์อย่างใจเย็น กระดูกหักแล้ว ในฐานะทหารพิเศษ ลูชิงเหลือบมองเขาและรู้ว่าเขากำลังแสดงอยู่ นั่นทำให้ผมก่อน คนของคุณตะโกนบอกว่าทุบตีเลย ใครมาตีผม ใคร เจ็บมาก เท้าของคุณ นั่นไม่เสียเหรอ จู่ๆผมก็รู้สึกดีขึ้นมาก ดังนั้นลูชิงจึงค่อยเผยเคล็ดลับ กลับไปที่รถลูชิงบอกแวนทินว่าทุกอย่างถูกจัดเรียง ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งโดนตี แวนทินไม่เชื่อหลกน้อย และรีบโทรหาเพื่อนของเขาอย่างรวดเร็ว เพิ่งพบว่าปัญหาที่แท้จริงได้รับการแก้ไขแล้ว แต่แม้แต่เพื่อนสนิทของเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงจบลงไปแล้ว ทำให้แวนทินเคารพลูชิงเล็กน้อย วันรุ่งขึ้นทัศนคติของแวนทินที่มีต่อเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ทำไมคุณไม่ปลุกผม บอสมูบอกว่าคุณนอนได้มากกว่านี้ นอนต่อได้หรือ ถ้าผมมาสาย เจ้านายจะตัดเงินเดือน และให้หลิวชิงขับรถของเธอไปทำงาน หลิวชิงไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของแวนทิน ได้ในลานจอดรถ แวนทินรีบบอกลูชิงให้ลงจากรถ ไม่ต้องการให้คนในบริษัทเห็นพวกเขาทำงานร่วมกัน แต่เทคนิคการจอดรถของเธอก็แย่มาก เขาไม่สามารถจอดรถได้ คุณ ที่จอดรถใหญ่มากเลยนะคุณจอดรถไม่ได้คุณซื้อใบอนุญาตมาหรือเปล่า ลูชิงคิดว่าทักษะการขับรถของแวนทินแย่เกินไป ดังนั้นเขาจึงช่วยเธอจอดรถไว้ที่เดิม กลับไปที่บริษัทผู้จัดการดูแห่งแผนก อาร์ แอนด์ ดี นำผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อค้นหาแวน ทิน ผลิตภัณฑ์นี้สำคัญมาก หากพัฒนาได้สำเร็จมันจะสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับบริษัท แวนทินดีใจมากเมื่อได้ทราบข่าวนี้ แต่เมื่อผู้จัดการดูกลับมาจากที่ทำงานเขาก็ถูกพวกอันธพาลตามมา เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและจากไปเร็วขึ้น เมื่ออันตรายมาถึงคนสวมเสื้อสีดำเดินผ่านหน้าเขา เขาคว้ามือของดูและทำให้เขาหมดสติ พวกอันธพาลสับสนจริงๆ อุ้ยหลิวชิง ปรากฏว่าขณะที่หลิวชิงปฏิบัติหน้าที่เขาพบกลุ่มคนที่กำลังติดต่อกับเทียน ทุยเขาต้องการได้รับผลิตภัณฑ์การวิจัยใหม่ในมือของผู้จัดการดูหลิวชิงจะปล่อยให้ผู้ที่ทำร้ายบริษัทพึงพอใจได้อย่างไร แต่พวกอันธพาลไม่สนใจ พวกเขาโจมตีเขา แต่ลูชิงเป็นหน่วยรบพิเศษชั้นยอด เด็กพวกนี้จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ยังไง เขาตีคนสองคนด้วยมือเดียว พวกอันธพาลไม่อยากจะเชื่อ ทำไมไร้ประโยชน์จังเลย แล้วยังกลับมาที่นี่อีก ลาก่อน พวกเขาหายไปหลังจากนั้นไม่นานดูตื่นขึ้นมา เมื่อเขาเห็นบริษัทรปภอยู่ข้างๆเขาก็ตกใจ ลูชิงอธิบายว่าเขาแค่ออกไปท่องเว็บเท่านั้น ตอนที่เขาผ่านมาที่นี่เขาเห็นคนหมดสติไปเลยเข้ามาดู ไม่คิดว่าจะเป็นคุณฉันก็เลยพร้อมปกป้องคุณเสมอ ผู้จัดการดูสับสนจริงๆ เห็นสินค้ายังอยู่ก็พอใจ แต่ในทางกลับกันลุงตวนรู้ว่าแผนของเขาล้มเหลว ในตอนเช้าเขาโกรธและพาผู้จัดการของเทียนไปที่สำนักงานของแวน ทิน ลุงทนรู้ว่าแวนทินมอบหมายแผนก อาร์ แอนด์ ดี ให้กับผู้จัดการ ดูเขารีบหาแวนทินเพื่อสอบปากคำ แวนทินชวนลุงตูนกินข้าว แวนทินยังได้จัดตั้งแผนกการเงินของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้ลุงโทน จัดการ และจะบอกว่าผู้จัดการดูอยู่ในความดูแลของแผนก อาร์ แอนด์ ดี คือการคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของบริษัท และบังคับให้ลุงโทนต้องยอมรับการจัดการของตัวเอง เช่นนั้นข้อพิพาทภายในได้รับการแก้ไขแล้ว